สวัสดีเจ้า ลองกินดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงผักกาดใส่ปลาเจ้านี่ ผักกาดนี่เป็นผักกาดดอกเนาะ แล้วเปิ้นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาเปิ้นก็ล้างครัวอย่างหมดละ มาเจ้า เราจะเริ่มตำพริกแกงละ ใส่จะไคร้ลงไปตำก่อนเจ้า ตามด้วยหอมขาวเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปเจ้านี่ เราก็ตำให้เข้ากันเลย ตามด้วยกะปิเจ้า เสร็จแล้วเราก็ตักพริกที่ตำมาลงในหม้อแกงเลยเจ้า อีแม่เปิ้นก็ได้ใส่น้ำตั้งหม้อไว้เรียบร้อยละ ตักน้ำในหม้อมาล้างครกด้วยนะเจ้านี่ ตักน้ำล้างครกมาใส่ในหม้อเจ้า เติมน้ำปลาร้าลงไปเล็กน้อยเจ้า เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกเนาะ นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละ เอาผักกาดลงเลยเจ้านี่ แกงผักกาดดอกใส่ปลาเจ้า ผักกาดดอกหรือว่าผักกาดจ้อนเมืองเหนือเนี่ยเนาะนี่นะ นี่เจ้าผักกาดใกล้สุกละ ใส่ปลาลงมาเลย นี่ นี่เจ้าสุกละ เติมแป้งหวานลงมา นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็จะชิมดูกันก่อนเนาะ ว่าจับหรือยังไงเจ้า แกงผักกาดใส่ปลาลำๆนะวันนี้นะ ช่วงนี้อากาศจะเย็นใกล้หนาวแล้วผักกาดดอกจะออกหนักแล้ว เห็นไหม อืม พอละวะ ใส่ผักป้อมลงมาเจ้า เรียบร้อยละ พอละวะ นี่เจ้าเรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยเลย แกงผักกาดใส่ปลาเจ้านี่ ดู อื้อหือ ควันกุนๆร้อนๆเลยเจ้านี่นะ เหมาะ โอ้โห ดู นี่เรียบร้อยเจ้า ควันกุนๆร้อนๆเลยเจ้า แกงผักกาดใส่ปลาลำๆ อันนี้เป็นผักกาดจ้อนหรือว่าบางเหนือก็ฮ้องผักกาดดอกอีหนอนี่นะ มันจะมีดอกเจ้านี่ ลำขนาดเน้อนี่นะ แกงผักกาดใส่ปลาสูตรพื้นบ้านเจ้า